สบายดี กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวจิต STUDIO คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวจิตก็สิพาทุกคนมาเลาะอยู่ที่บ้านหนองหญ้าม้าพี่น้อง เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง ซึ่งบ้านเขาเจ้าก็ส่วนหลายก็จะบ่มีคนอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาเจ้ายามนี้ก็แม่นยามไร่ยามนาพี่น้อง เขาเจ้าก็อยู่ไร่อยู่นา ส่วนหลายอยู่บ้านก็สิมีแต่เด็กน้อยพี่น้อง ส่วนหลายก็จะมีแต่เด็กน้อย อยู่ที่บ้านหนองหญ้าม้า เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง เพราะว่าอยู่แถวบ้านเขาเจ้าก็จะบ่มีคนอยู่พี่น้อง บ่าวจิตพามาเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ที่บ้านหนองหญ้าม้า นี่จะแม่นบ้านหนองหญ้าม้าใหญ่พี่น้อง ก็หลังคาเรือนก็สิบ่หลายปานใดพี่น้อง ก็สิประมาณอยู่ 20 ปลายหลังคานี่แหละพี่น้อง อยู่ที่บ้านเขาเจ้าก็กว้างเติบพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านเขาเจ้าก็สิมีแต่ผู้เฒ่า ส่วนหลายมีแต่ผู้เฒ่าอยู่บ้านพี่น้อง เพราะว่าส่วนหลายเขาเจ้าก็อยู่ไร่อยู่นา เพราะว่าช่วงนี้ก็จะแม่นช่วงดำไร่ดำนาพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็บางครอบครัวก็ไปทำงาน หรือว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย บางครอบครัวก็สิบ่มีคนอยู่เลย ช่วงนี้ก็ช่วงยามไร่ยามนาเนาะ ฝนก็ตก แถวบ้านก็บางบ่อนก็เปื้อนหลายพี่น้องเอ้ย ไปมาหากันก็ยุ่งยาก เพราะว่ามันเปื้อนหลายพี่น้อง อ้าวทุกคน บัดนี้บ่าวจิตก็สิพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแคมบ้านเขาเจ้าพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาก็อยู่ข้างๆเรือนเขาเจ้าเลย ก็บ่ไกลพี่น้อง เพราะว่าทุ่งไร่ทุ่งนาก็แปะทางหลังบ้านเลยพี่น้อง ก็สิบ่ไกลพี่น้อง พาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศงามๆตอนสิแลงๆพี่น้อง ก็สิประมาณ
ຖືກอีกบ่
บ่าวจิตถ่ายก็สิประมาณอยู่ 4 โมง 5 โมงนี่แหละพี่น้อง ภาพบรรยากาศอยู่ที่บ้านหนองหญ้าม้าพี่น้อง
สอนแมงก็เหินแมงเหนียว
อันนี้ แม่เฒ่าเพิ่นก็จะมาสอนฮวกพี่น้อง
เว้นแมงนางงำบ่
เบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นสอนฮวก ສອນ ກະ
สอนอยู่ทุ่งไร่นาบ่มีบ่จัก
ບໍ່ມີດອກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບາງຄົນເຂົາຫຼົກກ້າ ແມງໜ້ຽວເນາະ ຢູ່ພີ້ເຂົາເອີ້ນແມງໜ້ຽວ ມັນຈະຢູ່ແຖວຕົ້ນກ້າພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມີເອື້ອຍໜຶ່ງລາວເວົ້າວ່າ ຕອນຫຼົກກ້າເຫັນຫຼາຍລາວ ວ່າ ເ
ไปซื้อ ไปเบิ่งน้ำก็บ่มีบ่มีหยังเกาะบ่มีนม
ພາະ ວ່າເຖົ້າ แม่ເຄີຍເອົາ ສອນ ມາສອນເລີຍ.
อยู่ร้านนั่นแหละ
ນີ້ຈະເປັນພາບບັນຍາກາດຕອນຫຼົກກ້າພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທີ່ບ້ານໜອງຍາ ມ້າພີ່ น้องเมืองຈຳພອນ ແຂວງສະຫວັນ ນະເຂດ.
เห็นบ่เห็นบ่ เราลงมานำหลังเห็นบ่
ນີ້ຈະແມ່ນ บ้านໜອງຍາ ม้าใหญ่พี่น้อง
เราเห็นโลดใด เออ
ອັນນີ້ພາບບັນຍາກາດງາມໆ ມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາໄດ້ເບິ່ງວິຖີຊີວິດຂອງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນເຮົາຢູ່ຝັ່ງລາວ ຕອນຫຼົກກ້າ. ບາງຄອບຄົວເຂົາເຈົ້າກະດຳແລ້ວແລ້ວກະມີພີ່ນ້ອງ ສ່ວນຫຼາຍຈະແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບางครอบครัวກະຍັງບໍ່ແລ້ວ ເພາະວ່າບາງຄອບຄົວກະມີໄຮ່ມີນາຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາງຄອບຄົວກະລູກຫຼານລູກເຕົ້າກະໄປເຮັດວຽກຢູ່ຝັ່ງໄທເນາະ ກະຈະບໍ່ຫຼາຍເນາະ. ດຳນາກະຊ້າແດ່ ເພາະວ່າລູກຫຼານກະໄປເຮັດວຽກຢູ່ຝັ່ງໄທ. ຊ່วงนี้กะค่าจ้างอยู่แถวบ้านนี่กะมื้อหนึ่งต่อ 50,000 พี่น้อง บางบ่อนกะ 60,000 กะประมาณอยู่วันละ 100 บาทพี่น้อง บางบ่อนกะวันละ 200 บาทพี่น้อง มันจะแตกต่างกันบ่พี่น้อง เพราะว่าหลายบ่อนกะจ้างบ่คือกัน เพราะว่าช่วงนี้ไผก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้อง นี่จะเป็นภาพบรรยากาศงามๆ อยู่ไร่นาพี่น้อง อยู่ไร่ตะกร้า ภาพบรรยากาศงามอีหลีพี่น้อง เขาเจ้า งามแฮง ข้าวตะกร้า ภาพบรรยากาศตอนแลงๆ เนาะ มาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง อยู่ที่ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะบ่าวจิตรกะสิพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศส่ำนี้ก่อนพี่น้อง มื้อหน้าบ่าวจิตรกะสิพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศอีกพี่น้อง เอา สบายดี.